เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผม เช้านี้นะที่บ้านสวนเหมือนเดิมนะครับ โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับผม ตัดหญ้าไปให้พลายคำดีนะ บ้านกระโพนะครับผม ส่งสามแถวนี่นะครับผม นู่น จากนี่นู่นแล้วครับ สุดนู่น โอ้ พวกเขายังไม่มาตัดเลยนู่น ดูซิว่าจะหมดไหมรอบหนึ่ง ไป ตัดไปแล้วนู่นนะครับผม โอ้ ดีนะครับ อากาศวันนี้ เย็นชุ่มฉ่ำ สึกเสียน หมดหรือไม่หมด ใกล้แล้วครับผม แต่ว่าถึงบริเวณที่งามแล้วนะครับ บริเวณที่ยาวสวย จากนู้นไปนี่ หมดไหมเนาะ เดี๋ยวไปเติมน้ำมันอีกก่อนนะครับ ใหญ่พันเหนียวเหนียวแล้ว สะดุดตอหญ้านี่เนาะ ตอหญ้านี่ เติมน้ำมันก่อน ตัวไปฝั่งนู้นยาวเลย สามแถวนะครับผม คุณตาคำมี เรียบร้อยทะลุแล้วนะครับ พอดีรถหนึ่งอัดเข้าไป ตาคำดี ไม่นิ่มนะครับผม จัดส่งวันเสาร์ โอ้ สามแถว สามแถว เดี๋ยวถอยรถไปนู่นเลยครับผม สามแถวทะลุมาแล้วนะครับผม เตรียมตัวออกเดินทางได้นะครับ ไปกินข้าวกินน้ำก่อนแล้วก็ค่อยออกเดินทางนะครับ ส่วนที่เหลือเศษๆ นี่เชอรี่นะครับผม เชอรี่ เจ้าของแปลงหญ้าได้กินตรงนี้ โอ้ เห็นไฟท้ายไหมเนี่ย มืดตึ๊บ โอ้ ไฟท้าย โอ้ยเลยเนาะ อ่ะ เข้าบ้านก่อนครับผม ไปกินน้ำกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวเลยออกไปส่งกันนะครับผม เข้าบ้านก่อนนะครับผม พักกินน้ำกินท่าก่อนค่อยออกเดินทางต่อไปครับ นี่มีลม ลมอ่อนบ่ ฝั่งนี้คืออ่อนๆ ไปกินข้าวก่อนนะครับผม เดี๋ยวออกไปส่ง เดี๋ยวไปดูเชอรี่ก่อน ครับ ก่อนจะไปก็มาดูก่อนนะครับผม เช็คก่อน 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 โอ้ แม่แหม่มแพ็คสินค้า สัก เอาหอบอ้อยตรงนี้มาให้มันดู นี่ ยังไงเลยเอ้ย เดี๋ยวไปส่งยาก่อน เช็คก่อน โซ่ตัวยูยังไงบ้าง แน่นไหม มีการขยับไหม โอเค บ่ายค่อยกินน้ำอาบน้ำดู พ่อไปแป๊บเดียว โอ้ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปส่งหญ้าก่อนนะครับ มาถึงนะครับผม พลายคำดีนะครับผม โอ้ กินฟางบ่ อะไรนี่ หญ้าฟางเยอะ หญ้าล่อนมาได้นี่ กินที่ป้อม <laughs> ควาญไม่อยู่นะ ไปไหนเนาะ คุณยายก็ติดต่อไม่ได้นะครับผม เอาหญ้ามาส่ง มาถึงแล้วนี่ จะลงไว้ตรงไหนยังไงเนี่ยเนาะ อยากก็มา โทรติดต่อ ไม่มีคนรับ เอ๊ะ เว้ย เว้ย เอาโยน โยน โยนให้หน่อย โยนไป โยนไป กิน เออ โยนไป โยน โยน กินไป มาลงเลยเด้อ โอ้ มันจะแม่นนี่ดอกเด้อยานี่ กินดีๆ เด้อ กรอบกรอบ กรอบกรอบ ไม่ใช่นิดๆ เด้อ ดึงเลย ดึง พรวดพรวด หาเจ้าของ โทรก็ไม่ติด โทรติดไม่มีคนรับนะครับ คุณยายไปไหน คุณตาไปไหนเนาะ โอ้ กินเต็มปากเต็มคำแล้วเนาะทีนี้เนาะ นี่แหละหญ้าคอมมิวนิสต์ เนเปีย นี่อะไร หญ้ามาจากทุ่งนาบ่ ลงเลย ลงเลย เออ หมดนะครับผม ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่นิ่มนะครับผม ที่เมตตาเอ็นดูจากบ้านเชอรี่นะครับ บริการส่งถึงที่แล้วนะครับผม หญ้าสามแถว โอเคนะครับผม เสร็จภารกิจแล้วนะครับ หญ้าสามแถวนะครับ เนเปีย บ้านเชอรี่นะครับ บริการส่งถึงที่แล้ว ต่อไปก็พรุ่งนี้นะครับ จะเป็นอ้อยนะครับ อ้อยพรุ่งนี้ พลายคำดีนะครับผม โยนให้ช้างดู โยน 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 เออ ปิดฝา ไป กลับบ้านได้ ลังเด้อ ตาคำดีเอ้ย ยายก็อยู่ไหน ไป ไป เข้าบ้าน ไปบ้าน กลับบ้านแล้วนะครับ ส่งเรียบร้อยนะครับผม ส่งเรียบร้อย คุณตาคำดีนะครับ โอเคครับผม ไป เข้าบ้าน ช้างก็ไปไหนกันนะครับผม ก็เห็นอยู่ เดินออกไปหลายเชือกอยู่เลยนะครับ ตอนมาก็เยอะอยู่นะครับ ไปรวมตัวกันที่ไหน เยอะเลยนะครับผม โอ้ น่าจะเป็นวังทะลุ ไอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่วังทะลุ ตรงไอ้แม่น้ำชีน้อยเขามีอะไรกันเนาะ อ๋อ อีกแล้ว อ๋อ รู้แล้ว ผมว่าตอนมามันเห็นมีซุ้มฮะ ซุ้มเหมือนงานแต่งอยู่ตรงบ้านตาด ตรงทางโค้งน่ะนะ อ๋อ สงสัยจะมาร่วมงานแต่งใครเนาะ มาเยอะเด้อช้างนี่ นู่นข้างหน้าก็มีอีก นี่ นี่ ผมว่าตรงนี้แน่ๆ เลย นู่นช้างเยอะเลย ไปงานแต่งตรงนี้แน่ๆ เลย บ้านมุมนี้เมื่อเช้าเรามาเนี่ย เรามานี่เห็น เออ โอ้ เขามางานแต่งนี่บ่ เต็มถนนเลยครับ เอเลแฟนต์
ครับ
อู้ ข้าวเปลือกก็มี เอเลแฟนต์ก็มี
สร้างก็ที่เขาขี้ได้เขาได้สร้างให้
โอ้ ครบเลยนะครับผม อู้ หางยาวตัวนี้
หางยาว น้องปีเลย
เนาะ
เดี๋ยวมาบ้านเนาะ เดี๋ยวมา
โอ้โห โธ่ โอ้ ปีหน้าตอนเรามาเห็นมีมาตั้งอะไรตรงนี้ งานตรงนี้บ่ โอ้ งานนี่แหละ กฐิน
โอ้ นี่วะ
กฐินตัวนี้ กฐินหรืออะไร กฐินละมั้งนี่ ขออภัยเด้อบัดนี้
วัดป่า
กฐิน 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 วัดโพธิ์กฐิน วังน้ำ วังน้ำมนต์
วัดป่า วังวัด
โอ้ ครับ โอ้ นึกว่างานแต่งงานกฐิน
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ